อันนี้ก็ร้านดังโรตีโรย
โรตีโรย ต้องทาน
โรตีโรยนี่ก็เป็นสูตรจากไหนครับ
มาจากที่บ้านเนี่ยค่ะ
ที่บ้าน แบบประมาณว่าใช้คำว่าอะไรดี
ทำตั้งแต่เด็กๆแล้วกัน
อ๋อทำได้เด็กๆแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นอาหารประจำชาติของชาตินู้นชาตินี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้คือที่บ้านทำเองเลย
เปล่าค่ะก็เป็นของที่ย้ายป้าพวกป้า
อ๋อ
พวกตกย้ายมาแล้วก็ทำกันมันเป็นของโบราณเมื่อก่อนทำใบตองค่ะ
อืม อ๋อ
คนสมัยก่อนใช้ใบตองทำแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสำเร็จแบบ
อืม
มีมานานแล้วค่ะตั้งแต่หนูวัยรุ่นเลย
มีมานานแล้วฮะ
ทำตั้งแต่ ทำตั้งแต่ตอนอายุ13
ทำตั้งแต่ตอนยังไม่มีหนูอะ
<laughs> เขาแต่ยังไม่มีหนู
ใช่ใช่
ตอนนี้มีหนูซะแล้ว นี่ครับ
ทิ้งบ้างทิ้งบ้างอะไรบ้าง
<laughs> นะฮะ
โรยไม่สวยบ้างทิ้งหมดไม่กิน
ยังมีอุปกรณ์ในการโรยนะเนี่ยฮะปึ๊บ ร้านโรตีโรยเจริญกรุง103ตลาดสวนหลวงครับผม มีเพราะวันเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนนะครับ
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์แวะมาก็ได้ค่ะวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องตลาดน้ำก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะเอาขายทุกวันเหรอทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ แวะมาได้เลยค่ะ
เพราะผมเคยมาทีแล้วมันตลาดไม่มีคน มา
มีตอนเช้าๆมีแค่ตรงนี้ค่ะ
ผิด อาทิตย์มาผิดอาทิตย์
มาค่ะมาข้างในตรงเนี้ย
อ๋อ
มีค่ะแถวตรงเนี้ยเฉพาะตรงนี้นะ
อ๋อ อ๋อโซนด้านในใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยมาปีที่แล้วทีแล้วมาแล้วแบบมาผิดวันเหรอ
อ๋อ มันมามันเป็นต้นเดือนของตลาดน้ำเลย
อ่าฮะ
เนี่ยคนเขาก็มาถามกันไม่มีใครขายไม่มีใครทำแล้วเหรอ
อือฮึ
เพิ่งมาทำได้สักเดือนหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย
รอบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะมาทำใหม่แล้วตอนนั้นทำ
เพราะ เคยเห็นนานแล้วแต่ว่ามัน
พี่สาวทำอยู่ค่ะตอนนี้พี่สาวเขาไปทำกับข้าวแล้ว
อ๋อพี่สาวคุณนะ อ๋อ
ลงมาจะถูกเห็นไหม ไม่ก็ได้มั้งใช่ไหม ได้แล้วเขาจะเอามาเอาไหมเนี่ย
ทำแต่ยังไม่มีหนูนะเขาบอกฮะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีหนูนี่แล้ว
ตอนนี้มีหนูแล้ว
มีหนูแล้ว
มีหนูหนูก็ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาเลยทำไม่เป็น
รุ่นนี้อย่าหวังกับเขานะไม่เอา
หมดรุ่นนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ มีหนูแล้วเนี่ย
มีแค่รุ่นหนูนะบอกเลย รุ่นนี้ขี้เกียจค่ะ
หมดรุ่นสุดท้ายแล้วฮะ
รุ่นหลานๆรู้สึกจะไม่เอาแล้ว
บอกวิถีต่างครับไม่ใช่ขี้เกียจหรอก แนวคิดวิถีต่างกัน
เขาจะเป็นไอ้นี่นางเดินเนิร์ด
หรือว่าเป็นแป้งเหมือนกัน
แป้งโรตีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะนิ่มกว่า
อ๋อ
ใส่ไข่เยอะกว่ากันค่ะ
อ๋อใส่ไข่เยอะกว่า โอเคจ้ะ ขอบคุณนะคร
ได้ยังลูกของพี่เขามาเอาแล้ว
ับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ทิ้งตัวหน่อยปุ๊บ แต่เรามาจิ้มนมแล้วก็ไข่เยอะกว่าปกตินะฮะนี่ เสร็จแล้วก็อย่างนี้นี่
ตอนนี้แป้งหมดแล้วค่ะ
ขายดีครับช่วงนี้ เมื่อวานผู้ว่ามาวันนี้คนมาเติม